มีรายงานที่3เกิดขึ้น ผู้ตายเป็นผู้หญิงเด็กม.ปลาย สภาพศพเหมือนเหยื่อรายอื่นๆ ที่เกิดกับคดีก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าคนร้ายทั้ง3คดีเป็นคนคนเดียวกัน
หลังได้ยินว่าเธอประสบอุบัติเหตุ ในที่สุด เธอก็กลับมา น้ำนิ่ง แต่ทำไมฉันกลับรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่น้ำนิ่งที่ฉันรู้จัก ทำไมต้องหนีฉันด้วย ทั้งๆที่เธอกลับมาแล้วแท้ๆ แต่ทำไมถึงมีแค่ฉันที่รู้สึกอยู่คนเดียว
คุณหมายความว่าไง วันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ ตำรวจควรจะช่วยประชาชนไม่ใช่หรือไงครับ
แกนี่เอง ที่เข้ามาขวางข้า คาถาสายหมอก